สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการถามได้จัญนะครับวันนี้ขอคุยกับรองศาสตราจารย์ดรอานนท์ศักดิ์วรวิทย์นะครับอาจารย์บอยสวัสดีครับอาจารย์บอยครับ
สวัสดีครับพี่นุครับ
อาจารย์ครับ36ปีความสัมพันธ์ระหว่างคุณทักษิณและคุณฮุนเซน มาจบลงในปีนี้ มันยังไงครับอาจารย์วิเคราะห์ให้หน่อยครับ
ผลประโยชน์ขัดกันก็บรรลัย คนที่เรียกว่ามีบุญคุณทำให้ฮุนเซนขึ้นมามีอำนาจได้เนี่ยคืออาจารย์โต้งอาจารย์ไกรศักดิ์ชุนหวันคนหนึ่งนะครับ
อือฮึ
แล้วก็พลเอกวิชิตยาทิพย์พลเอกวิชิตยาทิพย์นี่เป็นเตรียมทหารรุ่น9แล้วก็ สนิทสนมกับทั้งเตียบันทั้งฮุนเซนสนิทกับทุกฝ่ายในกัมพูชาเพราะว่าเป็นคนเดินสายเจรจาจน กระทั่งเขาเลิกรบกันได้แล้วฮุนเซนก็ครองอำนาจแล้วก็ตอนนั้นก็เลือกตั้งแล้วก็มีเงื่อนไขก็รบกันต่อบอกว่า คุณฮุนเซนต้องได้เป็นนายกรัฐมนตรีร่วมสุดท้ายก็กำจัดคุณฮุนเซนก็สามารถกำจัดกู้ ศัตรูทางการเมืองได้หมดจนครองอำนาจในกัมพูชามา 30-40 ปีนะครับ แต่ช่วงต้นๆที่ คุณฮุนเซนครอง อำนาจในกัมพูชาจะเป็นเผด็จการเนี่ยนะครับอำนาจยังไม่มั่นคงเนี่ย ปรากฏว่ามันเกิด ความแค้นหนักระหว่างคุณ ฮุนเซนกับคุณทักษิณนะครับ หลายคนไม่ทราบว่าคนที่คุณฮุนเซนโกรธแค้นที่สุดชื่อทักษิณชินวัตร นะฮะ สาเหตุของความโกรธแค้นมาจาก การทำสถานีโทรทัศน์ นะครับณเวลานั้นเนี่ย คุณทักษิณเป็นเจ้าของสถานีโทรทัศน์ในประเทศไทยช่อง UBC นะครับ
อ๋อครับครับ
ครับแล้วก็คุณทักษิณชินวัตรเนี่ยก็เข้าไปประมูลสัมปทานทีวีช่อง 5 กัมพูชาได้อายุสัมปทานมา 99 ปี นะฮะ ปรากฏว่า คุณฮุนเซนก็ มีวิสัยของ นักการเมืองที่ เป็นทหารป่าโจรป่ามาก่อนนะครับคุณฮุนเซนก็ตามที่คุณทักษิณ ตามที่ผมได้ยินคือวันก่อนผมไปงานหนึ่งแล้วไปเจอนักวิชาการผู้ใหญ่ท่านหนึ่งซึ่งเคยไปกัมพูชากับอาจารย์โต้งไกรศักดิ์ชุนหวันอาจารย์โต้งท่านเสียชีวิตไปแล้วนะครับเป็นลูกของพลเอกชาติชายชุนหวันเนี่ย ด้วยความที่ว่าพลเอกชาติชายก็ดีอาจารย์โต้งไกรศักดิ์ชุนหวันก็ดีเนี่ยมีบุญคุณกับฮุนเซนเยอะนะฮะ คุณฮุนเซนก็ให้การต้อนรับนะครับ แต่แล้วก็ อาจารย์โต้งไกรศักดิ์ก็ถามสมเด็จฮุนเซนว่า จำคุณทักษิณชินวัตรได้ไหมนะ คำตอบที่ได้รับ จาก อันนี้ผมไม่ได้ยินจากปากอาจารย์โต้งนะแต่ผมได้ยินจากปากคนที่ไปกัมพูชาพร้อมกับอาจารย์โต้ง นะผู้ล่วงลับไปแล้วเนี่ยบอกว่า ผมจำได้และจะจำชื่อนี้ไปจนวันตาย แล้วก็จะรอวันคล้ายๆกับจะรอวันล้างแค้นนะ ทำไมคุณฮุนเซนถึงได้แค้นคุณทักษิณนักหนาก็คือต้องตอบว่าตอนนั้นที่คุณฮุนเซนขึ้นมาครองอำนาจในกัมพูชาใหม่ๆอำนาจยังไม่คงที่เนี่ยนะครับ โอเคคุณทักษิณก็อาจจะโดนคุณฮุนเซนเรียกเงินหลังจากที่ได้สัมปทานโทรทัศน์ช่อง 5 กัมพูชา 99 ปีไปแล้วนะครับพี่นูหัวเราะใหญ่เลยนะ แล้ว คุณทักษิณก็คงจะไม่ยอมจ่าย
ครับ
หลังจากได้สัมปทานแล้วไม่ยอมจ่ายนะ ประกอบกับว่าเวลานั้นเนี่ยนะครับประชาชนกัมพูชาก็ แสดงความไม่พอใจว่า ทำไมเอาสัมปทานโทรทัศน์ตั้ง 99 ปีไปให้เอกชนต่างชาติ นะคุ้นไหมฮะให้ต่างชาติเช่าที่ดินในประเทศไทย 99 ปี อะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะ
ครับ
คุณฮุนเซนก็เลยตัดสินใจ บั่นทอนสัมปทานลงจาก 99 ปีของคุณทักษิณที่ได้สัมปทานโทรทัศน์ช่อง 5 กัมพูชาเนี่ยนะครับ เหลืออยู่แค่ 25 ปีมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ
โอ้โฮหั่นเยอะมาก
จากหั่นเยอะมากจาก 99 ปีมาเหลือ 25 ปีหนึ่งก็คือ ก็ไม่จ่าย ก็ไม่ต้องได้2คือจ่ายไปแล้วไงแต่ว่าจะจ่ายเรียกอีกก็ไม่ให้อะไรเงี้ยเนาะ2ก็คือ ก็ได้คะแนนนิยมจากคนกัมพูชาเพราะว่า รักษาผลประโยชน์ประเทศมากขึ้นนะไม่ประเคนให้คุณทักษิณให้ประเทศไทยอะไรเงี้ยนะครับ เหตุการณ์ในครั้งนั้นเนี่ยสร้างความเจ็บแค้นให้กับ คุณทักษิณมากนะครับ คุณทักษิณเนี่ยก็มี บริวารคนหนึ่งชื่อพันตำรวจโทอดุลบุญยเศรษฐ์ เป็นแกนนำแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช.เสื้อแดงนะครับ แล้วก็เป็นสสนะฮะตอนนั้นเป็นไทยรักไทยจังหวัดพิจิตร นะครับ พันตำรวจโทอดุลบุญยเศรษฐ์เนี่ย ก็เสียชีวิตไปแล้วนะครับนะฮะ มี ผมก็ได้ยินนะครับว่า เรื่องราวก็เป็นว่า คุณทักษิณเนี่ย ให้พันตำรวจโทอดุลบุญยเศรษฐ์นะครับ ไปวางแผนทำรัฐประหารโค่นล้มรัฐบาลฮุนเซน นะ โอ้ คุณทักษิณชินวัตรที่ ชอบด่าทหารชอบบอกว่าประเทศไทยไม่ก้าวหน้าเพราะว่ามีรัฐประหารแต่คุณทักษิณเองเนี่ยไปสนับสนุนและเป็นตัวตั้งตัวตีในการทำรัฐประหารในประเทศกัมพูชาเพื่อจะโค่นล้มสมเด็จฮุนเซนเพราะว่าไม่พอใจที่ถูกตัดสัมปทานจาก99ปีเหลือ25ปี เนี่ย ก็ตอนนี้กรรมก็กำลังเป็นกงกรรมกงเกวียนเพราะว่าคุณทักษิณก็กำลังกลัวรัฐประหารเหมือนกันนะแต่ตัวเองเคยสนับสนุนรัฐประหารนะฮะ คุณอดุลบุญยเศรษฐ์พันตำรวจโทอดุลบุญยเศรษฐ์เนี่ยก็ ไปสมคบกับซอนซานซึ่งเป็นศัตรูของฮุนเซนตั้งแต่สมัยที่เป็นเขมรสามฝ่าย นะ จะปฏิวัติล้มฮุนเซนลงนะครับ ปรากฏว่าไม่สำเร็จแล้วถูกจับได้นะฮะแต่ว่า พันตำรวจโทอดุลบุญยเศรษฐ์เนี่ยก็เดินเท้าเปล่ากลับประเทศไทยเอาชีวิตรอดมาได้นะครับ แล้วตัวคุณซอนซานเนี่ยก็ขอมาลี้ภัยการเมืองในประเทศไทยเพราะว่าคุณฮุนเซนจะ ตาม ฆ่านะครับนะ
อืม
ก็อย่างที่เรารู้ว่าอย่างเมื่อไม่นานมาเนี่ยนะครับที่หน้าวัดบวรนิเวศวิหารนะครับ มีนักการเมืองกัมพูชานะครับ ถูกสังหารนะครับเพราะเข้ามาในเมืองไทยเป็นศัตรูของคุณฮุนเซน นะแล้วก็อีกล่าสุดเนี่ยที่มีคลิปเสียงขู่ปล่อยออกมาโดยอัลจาซีราว่าคุณเซนบอกว่าให้จับพรพรรณนาให้ได้ไม่ว่าจะเป็นหรือตายซึ่งมาอยู่ในประเทศไทยตอนนี้ไม่รู้หนีไปไหนแล้ว นะ ก็เป็นการเมืองแห่งการลอบสังหาร นะครับ แต่ครั้งนั้นเนี่ยนะครับการที่คุณทักษิณส่งคนของตัวเองชื่อพันตำรวจโทอดุลบุญยเศรษฐ์ไป ทำรัฐประหารฮุนเซนนะให้หมดจากอำนาจเนี่ยนะครับ ก็สร้างความเจ็บแค้นแสนสาหัสให้กับสมเด็จเตโชฮุนเซนเพิ่งเถลิงอำนาจใหม่ๆแล้วก็ยังไม่มั่นคงในอำนาจนะครับ พออาจารย์ไกรศักดิ์ชุนหวันผู้ล่วงลับไปเยือนกัมพูชากับอาจารย์ผู้ใหญ่คนหนึ่งซึ่งเล่าให้ผมฟังเนี่ยนะครับ ก็ ถึงกับเอ่ยปากกับ อาจารย์โต้งนะฮะสมเด็จฮุนเซนเนี่ยเอ่ยปากอาจารย์โต้งว่าผมจำมันได้และจำมันไปตลอดชั่วชีวิตและจะต้องรอวันล้างแค้นมันให้ได้ วันใดก็วันหนึ่ง อ๋อฟังดูคล้ายกับหนังจีนกำลังภายในพอสมควร นะฮะ
แต่ปรากฏว่าหลังจากนั้นเขาก็สนิทสนมกันมีความสัมพันธ์เกือบ30กว่าปี ยังไงเนี่ยอาจารย์
ผลประโยชน์ลงตัวก็สามารถสมสู่ สังวาสกันได้มันเป็นเรื่องปกติของนักการเมืองนะครับ คุณทักษิณขึ้นมามีอำนาจคุณฮุนเซนก็ต้อง ชูฮกเพราะไทยเราก็เป็นพี่ใหญ่นะครับ ในภูมิภาคจะเข้าอาเซียนอะไรสุดท้ายคุณทักษิณก็เข้าไป รับความช่วยเหลือกับสมเด็จฮุนเซนหลายรอบนะครับถึงกับ ตอนที่เกิดรัฐประหารที่เมืองไทยเนี่ยนะครับ ปี 2549 นะคณะมนตรีความมั่นคงแห่งชาติพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินเนี่ยนะครับ ทักษิณชินวัตรเนี่ยไปอยู่ที่พนมเปญนะครับไปอยู่ในบ้านของสมเด็จฮุนเซนเลยนะครับที่เราเห็นวิมานสีชมพูนั่นแหละครับนะ นะ ก็เคยไปอยู่เคยไปกินข้าวเขมรเคยไปอยู่บ้านฮุนเซนนะครับแล้วก็ ซาบซึ้งใจว่าสมเด็จฮุนเซนเนี่ยช่วยเหลือเป็นอย่างดีในยามที่ตกยากนะครับ คุณทักษิณก็คงคิดว่า คุณฮุนเซนเนี่ยเป็นมิตรในยามยากคือมิตรแท้ A friend in need is a friend indeed นะฮะแบบที่ภาษิตฝรั่งเขาว่ากันอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะคง แบบแทบจะร้องเพลง You've got a friend ในใจนะครับแล้วก็ให้คุณวิสาคัญญทัพกับคุณไพจิตรอักษรณรงค์นะครับ แต่งเพลง เทิดทูน บุญคุณสมเด็จฮุนเซนนะครับ นะที่อะไร รุ่งเรืองกัมพูเชียสมเด็จเดโช ฮุนเซนอะไรเนี่ยร้องเพลงใน YouTube ลงไปหาได้แล้วคุณทักษิณเองก็ไปร้องเพลงสรรเสริญนะฮะสมเด็จฮุนเซนบนเวทีกับกลุ่มนปช.เสื้อแดงนะครับด้วยความซาบซึ้งในไมตรีจิตว่าเวลาที่คุณทักษิณไม่มีแผ่นดินอยู่ก็ได้อาศัยแผ่นดิน กัมพูชาได้นอนในวิมานสีชมพูหรูหราราคา 1,200 บาทซื้อบน Shopee ได้นะฮะ นะ แล้วก็มีแอร์ตัวเล็กๆนะครับนะที่ ช่องแอร์อาจจะมีกล้องรับแอบถ่ายนะคลิปพิเศษนะฮะวิมานสีชมพูจุกรูกัมพูชาอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งจะปล่อยเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะฮะ ทีนี้ก็น่าสนใจว่าเอ๊ะอะไรเนี่ย นะทำไม สมเด็จฮุนเซนถึงทำอะไรแบบนี้นะครับนะ ผมมี common sense เน่าๆตั้งแต่วันที่ สมเด็จฮุนเซนออกมาพูดทวงบุญคุณคุณจตุพรพรหมพันธ์นะฮะพี่ตู่เราบอกว่า ให้สำนึกบุญคุณเขาด้วยลำเลิกบุญคุณนะฮะ แล้วก็
อืม
บอกว่า เคยมาอยู่หลบลี้ภัยในกัมพูชาไม่ใช่เหรอเคยมากินข้าวกัมพูชาไม่ใช่เหรอผมก็เอ๊ะฟังแล้วแปลกๆพอมาลอง เช็คข้อเท็จจริงปรากฏว่าคุณจตุพรอยู่ในคุก นะไม่ได้หลบไปอยู่กัมพูชาซะทีเดียวนะครับ อ้าวคนละเรื่องละฮะ ถ้าอย่างนั้นการที่สมเด็จเดโชฮุนเซนนะฮะ ทวงบุญคุณคุณจตุพรพรหมพันธ์เนี่ยจริงๆเป็นการทวงบุญคุณจาก คุณทักษิณชินวัตรแหละ ไม่น่าพลาด เป็นการใช้กับว่าตีวัวกระทบคราดเพื่อทวงบุญคุณคุณทักษิณชินวัตรนะครับนะ
อืม
ระหว่างความสัมพันธ์อันดี30ปีเนี่ยนะครับ นะ ลูกสาว เจ๊แดงคุณเยาวภาวงศ์สวัสดิ์นะฮะน้องสาวหรือพี่สาวคุณทักษิณผมจำไม่ได้แล้วนะคุณเยาวภาเป็นพี่สาวหรือน้องสาวน้องสาว
น้องสาวน้องสาว
น้องสาวนะ ลูกสาวของ คุณเยาวภากับคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์ก็ไปแต่งงานกับ นักการชื่อคุณชยาภาไปแต่งงานกับนักการเมือง กัมพูชาที่ใกล้ชิดกับสมเด็จฮุนเซนที่ชื่อนำลีนันนะครับเนี่ย ก็อาจจะไม่ใช่ญาติกันโดยตรงแต่ว่าก็ถือว่าเป็นการดองกันในหมู่คนใกล้ชิดหรือว่าในหมู่อีลิทที่ครองอำนาจในกัมพูชา นะแล้วก็ คุณทักษิณเองก็ไปลงทุนในบริษัท โทรคมนาคมในกัมพูชาจนเป็นเบอร์2นะแล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็น M-Phone นะแล้วก็ไปลงทุนอย่างอื่นอีกเยอะแยะเพราะฉะนั้นคุณทักษิณเนี่ยมีทรัพย์สินในกัมพูชา มหาศาลมีบ้านในกัมพูชาเท่าที่ผมได้ยินนี่มีบ้านหรูหราในกัมพูชา3หลังนะครับ นะเพราะว่าช่วงแรกไปอยู่บ้านคุณฮุนเซนไงเนี่ยคุณยิ่งลักษณ์ก็เคยไปอยู่บ้านคุณฮุนเซนนะครับสุดท้ายก็คุณทักษิณก็ไปสร้างบ้านหรูหราในกัมพูชาไว้3หลังนะ ทีนี้พอคุณตู่จตุพรนะครับถูกทวงบุญคุณเป็นการตีวัวกระทบคาดคุณทักษิณเนี่ยนะครับ ผมก็คิดว่านี่มันคือการทวงของแล้วแหละ
อือฮึ
คือน่าจะไปตกลงตอนแรกผมคิดอย่างนั้นคิดว่าน่าจะไปตกลงสัญญาอะไรกันแล้ว ไม่ได้ทำให้อย่างที่ คุณฮุนเซนต้องการทุกคนก็ตั้งข้อสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นเรื่องของ
ครับ
เกาะกูดนะครับหรือว่าไอ้ตัวพื้นที่ในอ่าวไทยซึ่งจะขุดเจาะน้ำมันนะครับ อาจจะไปตกลงแล้วก็ทำไม่สำเร็จก็เลยต้องทวงนะครับเพราะว่าตอนที่คุณทักษิณเนี่ยเร่ร่อนไป17ปีแล้วกลับมาประเทศไทยนะครับ เพราะกลับไปบ้านจันทร์ส่องหล้าปุ๊บคุณฮุนเซนก็บินมาเยี่ยมคุณทักษิณยังใส่เฝือกอยู่เลยนะฮะ
อือฮึ
แล้ว ผมก็คิดว่าก็คงมาคุยกันเรื่องสัญญาธุรกิจแหละแล้วก็คงทวงนะ
เอามาทวงของ
มาทวงของอ่ะว่าเองต้องทำให้ข้านะโว้ยเองไม่ทำให้ข้า เนี่ย ผมก็ ชักแปลกๆอ่ะ สักพักหนึ่งนะฮะมีคนส่งคลิปมาให้ผมดู ผมก็ฮะเกิดอะไรขึ้น ผมก็พยายามฟังว่ามันเป็นคลิปจริงหรือมันเป็นคลิปปลอมนะครับ อ้าวพอฟังเอ้ยคลิปจริงนี่ ทำไมผมไม่คิดว่าเป็นเสียงสังเคราะห์โดยไอ้ generative AI นะคำตอบก็คือ เสียงพูดของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยมันดัดจริตเกินกว่า AI จะดัดจริตได้ขนาดนั้น generative AI มันไม่ดัดจริตได้ขนาดนั้นมันไม่มีจริตจะก้านมันไม่มีมารยามันไม่มีการออดอ้อน uncle ขา uncle อยากได้อะไรบอกหนูนะคะหนูจะจัดให้ทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้มันคือลักษณะของ การเอาใจแขกอะนะแขกที่มาซื้อบริการทางเพศอะไรเงี้ยนะซึ่งไม่ควรจะเป็นคำพูดของ นายกรัฐมนตรีอะต่อให้เป็น ตัวแทนขายบริการทางเพศเนี่ยก็ต้องมีชั้นเชิงมากกว่านี้ นะไม่ใช่ไปแบ ให้หมดว่าจะจัดให้ทุกอย่างอันนี้ไม่ใช่นะฮะ เนี่ยผมคุยกับผู้หญิงที่เขามีอาชีพอย่างนี้เขายังบอกว่าโอ้ยเนี่ยมันไม่มีชั้นเชิงเลยนะคือถ้าผู้หญิงทำอาชีพอย่างนี้แล้วไม่มีชั้นเชิงเนี่ยเสียเปรียบ แขกผู้ชายนะครับ
อืม อืม
ผมก็บอกโอ้เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยไม่มีชั้นเชิงเจรจาอย่างเงี้ยไม่รอดนะฮะ คำถามก็คือโอเคคลิปเนี่ยจริงแน่เพราะว่า มีจริตจักร้านมีความดัดจริตเหมือนกับคุณอุ้งอิงทุกประการแล้วก็เป็นของจริงเพราะว่า generative AI มันดัดจริตไม่ได้ขนาดนี้ณเวลานี้นะในอนาคต generative AI ที่ทำ voice synthesis หรือสังเคราะห์เสียงอาจจะดัดจริตได้เท่านี้แต่ณเวลานี้มันยังดัดจริตไม่ได้เท่านี้นะครับ
อาครับ
ผมก็โอเค ของจริงคำถามถัดไปก็คือใครปล่อย ตอนแรกมัน 7-9 นาทีแล้วก็ ออกมาอีกรอบเนี่ย17สักพักหนึ่งก็มีแถลงโดยคุณฮุนเซนโพสต์บอกว่า เป็นคนโพสต์เองนะฮะแล้วมีคลิปเต็ม17นาทีด้วยแล้วคุณอุ๊งอิ๊งก็เลยต้องแถลงว่าอ๋อไปคุยกันจริงๆนะที่บอกว่าอ๋อแม่ทัพภาคที่2นี่เป็นคนละฝ่ายอะไรเงี้ยนะฮะ ผมก็โอ้โห ต้องเรียกมันว่าเนี่ยคลิปขายชาติแล้วแหละนะไอ้คลิปขายชาติเนี่ยนะครับมันล้มรัฐบาลได้เลยนะคำถามก็คือ ด้วยแรงแค้นอันใดทำให้ สมเด็จฮุนเซนถึงต้องทวงแรงขนาดนี้ณ
อือฮึ
นาทีนั้นเนี่ยผมคิดไม่ออกจริงๆรู้แต่ว่า ต้องมีแค้นกันนะ เสร็จแล้วก็มีขู่ออกมาอีก2รอบเนี่ย รอบหนึ่งก็ปล่อยที่นอนห้องนอนสีชมพูวิมานสีชมพูจุกรูกัมพูชานะที่ สมเด็จฮุนเซนนะเคยจัดให้คุณทักษิณกับคุณ ยิ่งลักษณ์นอนแล้วก็มีแอร์ตัวเล็กๆอ่ะช่องแอร์เนี่ยใส่กล้องแอบไว้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะถ่ายวิดีโอโป๊เกรดต่ำไว้ก็ไม่รู้นะฮะ ไม่รู้ ก็ถ่ายคลิปหนึ่งได้ก็ถ่ายไม่รู้อีกกี่คลิปแหละรับประกันได้ว่ามี อีกไม่ต่ำกว่า10 20อ่ะ30ปีอ่ะต้องเก็บไว้หมดรับประกันว่าทุกคลิปมีหมดนะฮะ ผมก็นึกในใจเอ๊ะ คือด้วยอาชีพคุณฮุนเซนแกเป็น ทำไอ้ฮุยวันที่ของคุณโตที่เป็นหลานแกทำ scam camp scam center ทำ call center ทำฟอกเงินทำปล้นเงินคริปโต ปล้นเงินคริปโตคือปล้นเงินดิจิตอลในอากาศนะฮะจนกระทรวงการคลังสหรัฐต้องแบนนะฮะปล้นไป 43,000 ล้านเหรียญสหรัฐนะฮะ หรือว่าสมเด็จฮุนเซนจะแบล็กเมย์คุณทักษิณ แล้วกุมความลับอะไรไว้บ้างเนี่ย พอออกมาอุ้ย มีห้องนอนเว้ยวิมานสีชมพู นะ Shopee 1,200 บาทนะฮะห้องโล่งโจ้งปูพรมสีแดงแต่งห้องรสนิยมไม่มีเลยนะฮะเป็นสิ่งที่ซื้อกันไม่ได้จริงๆนะ คุณทักษิณกับคุณยิ่งลักษณ์ก็ไปนอนห้องนี้มาแล้วแหละนะฮะ
งงนะไม่รู้
เอ๊ะมันขู่ไกลๆนี่มันขู่ไกลๆนี่
งง
คือผมก็มานั่งคิดว่าเอ๊ะ
คือ
หรือว่าคุณ สมเด็จฮุนเซนเนี่ยเคยจัดหาผู้หญิงมาให้คุณทักษิณหรือเปล่า ไม่รู้แล้วแอบถ่ายคลิปไว้หรือเปล่าผมก็เพราะเขาแบล็กเมย์นักการเมืองกันอย่างเงี้ยกันมาหลายครั้งแล้วกระทั่งในเมืองไทยก็มีการทำแบบนี้
อืม
มันมีการทำแบบนี้แบล็กเมย์นักการเมืองด้วยเรื่องกามนะฮะ step ที่2ที่ออกมาก็โพสต์ขู่บอกว่ามีอีกหลายคลิปนะจะเปิด นะแล้ว step ที่3ก็เปรยออกมาว่า ยึดทรัพย์คุณทักษิณ ยึดทรัพย์นักการเมืองไทยที่ทุจริตในกัมพูชาได้ทั้งหมดนะ นักการเมืองไทยเนี่ยโกงเงินประเทศไทยแล้วเอาเงินไปฟอกที่กัมพูชา
อืม
ผมก็โอ้ ทำไม สมเด็จเตโชฮุนเซนท่านถึงได้แค้นแรงทวงแรงขนาดนี้นะ ผมก็มานั่งคิดดูว่าเอ๊ะมันเรื่องอะไรนะฮะ นะฮะ พอมาลองวิเคราะห์เนื้อหาในคลิปเนี่ยนะครับ สิ่งที่ สมเด็จฮุนเซนเดือดร้อนที่สุดก็คือการปิดด่านนะทีนี้ กระเป๋าเงินหลักของสมเด็จฮุนเซนนั่นก็อยู่ที่ปอยเปตกับอยู่ที่ จุบโกกีนะ ปอยเปตเนี่ยคือตรงสระแก้วนะครับเป็นบ่อนที่ใหญ่ที่สุดนะบ่อนที่ใหญ่รองลงมาเนี่ย ตรงบุรีรัมย์ที่เรียกว่าช่องสายตะกูจุบโกกีฝั่งนู้น นะฮะมันสองบ่อนใหญ่ที่คนไทยไปเล่นนะฮะ สองบ่อนนี่คือรอคนไทยไปเล่นเลยนะอยู่ริมชายแดนเพื่อให้คนไทยข้ามไปเล่นมีผีเฝ้าบ่อนคนไทยเต็มไปหมด ข้ามไปแล้วกลับมาไม่ได้นะ
อืม
เอานั่นคือกระเป๋าเงินหลักเลยนะครับอ๋อ ปิดด่านทำให้เดือดร้อนก็เลยต้องมาทวงอันนี้อันที่หนึ่ง นะก็ที่ในการสนทนาก็บอกว่าจะเปิดด่านให้เห็นตรงกันนะฮะที่คุณอุ๊งอิ๊งพูดแล้วก็ ขอความเห็นใจเถอะหลานถูกต่อว่าเยอะแล้วกองทัพเขาจะปิดหลานก็คล้ายๆกับหลานเนี่ย สั่งกองทัพไม่ได้ uncle เห็นใจหลานนะหลานพยายามช่วย uncle สุดขีดแล้วหลานพยายามจะรักษาผลประโยชน์ให้ uncle เต็มที่เลยนะคะ เพราะเนี่ย uncle อ่ะต้องเห็นใจหลานถูกด่าเอ๊ะนี่มันผลประโยชน์ของประเทศหรือเรื่องส่วนตัวเนี่ย นะเอาตอบแทน บุญคุณส่วนตัวด้วยผลประโยชน์ของประเทศชาติอันนี้ เติ้งเสี่ยวผิงประธานาธิบดีจีนนี่ ไม่ยอมให้ทำเด็ดขาดนะ ก็ไม่ใช่นะครับตกลงเรื่องปิดด่านถ้าปิดด่านก็คือการกรีดกระเป๋าฮุนเซน ทุบกระเป๋าเลยนะครับอ้าวพอมาย้อนดูในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยกฎหมาย ที่รัฐบาลเนี่ยผลักดันนะครับมีอยู่3ฉบับซึ่งเกี่ยวข้องกับการ คือผมคิดว่า คุณทักษิณน่าจะมีสมเด็จฮุนเซนเป็นแรงบันดาลใจนะเพราะว่า
ครับ
สมเด็จฮุนเซนเนี่ยอยู่ในอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดมาเกือบ30 ปี ครองอำนาจนิติบัญญัติบริหารตุลาการครองอำนาจทหารครองอำนาจทางธุรกิจนะแล้วก็สุดท้ายก็เป็น scam camp เป็น scam center ของโลกเนี่ย ออก ก็เรียกว่าเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแล้วก็อยู่ในอำนาจยาวนานในขณะที่คุณทักษิณนี่ก็แบบระเหเร่ร่อนไปเป็นสัมภเวสีตามประเทศต่างๆอยู่17ปีแล้วก็ไม่ได้อะไรเด็ดขาดเบ็ดเสร็จขนาดสมเด็จฮุนเซนเนาะ ก็มีคนทุบคุณทักษิณอยู่เรื่อยแหละอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้อยู่ๆรัฐบาลนี้ก็ผลักดันไอ้ Entertainment Complex นะจะทำบ่อน จะทำที่คลองเตยจะทำที่ชลบุรีจะทำที่นู่นที่นี่นะฮะ ทั่วไทยประมาณ10 ตั๋วนะครับเผอิญก็เกิด แผ่นดินไหวใหญ่ตึกสตง.ถล่มพอดีคนก็ต่อต้านเรื่อง Entertainment Complex กับคาสิโนสุดขีดเลย เสร็จก็รัฐบาลก็มีพรบคาสิโนออนไลน์อยู่ที่กระทรวง DES นะฮะซึ่งมีคุณประเสริฐจันทรรวงทองเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวง DES ก็ผลักดันบ่อนออนไลน์อีกอ้าวบ่อนออนไลน์ ฮุยโอนกับ Royal Group ของเหลอลียงพัฒน์กรุ๊ป ที่สมเด็จฮุนเซนเกี่ยวข้องในกัมพูชาก็ทำ บ่อนก็ทำบ่อนออนไลน์ก็ทำนะฮะ เสร็จแล้วรัฐบาลก็ยังผลักดันพรบ ศูนย์กลางทางการเงินเข้าสภาซึ่งพรบศูนย์กลางทางการเงินเนี่ยนะครับ มันคือการคว่ำบาตรหรือว่ายกเลิกกฎหมาย2ฉบับของไทยก็คือพรบธนาคารแห่งประเทศไทย กับพรบเงินตรานะครับทีนี้ถ้าไปคว่ำไอ้พรบธนาคารแห่งประเทศไทยก็คือว่าต่อไป แบงก์ชาติน่ะจะไม่สามารถคุมธุรกรรมทางการเงินได้ทั้งหมดซึ่งปัจจุบันเนี่ยแบงก์ชาติคุมได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดกับปปง.
อืม
ร่วมกัน เพราะฉะนั้นต่อไปประเทศไทยก็จะเป็น scam center ของโลกแล้วหรือเปล่านะ พูดง่ายๆคือสมเด็จฮุนเซนกำลังมองว่าเอ๊ะคุณทักษิณกำลังวางแผนจะวัดรอยตีนตัวเองหรือเปล่า ส่วนไอ้พรบเงินตราถูกกระทบเพราะว่าในพรบเงินตราเนี่ยเขียนว่าประเทศไทยเนี่ยมีเงินตราได้สกุลเดียวคือเงินบาท นะแต่คุณทักษิณคงอยากจะทำคริปโตฟินเทคอะไรอีกสารพัดสกุลเงินนะครับ ก็ตามรอย สมเด็จฮุนเซนน่ะ ทีนี้ก็มาลองวิเคราะห์ดูนะครับว่า แรงแค้นใดมันจะเท่ากับคนจะมาเป็นคู่แข่งทางธุรกิจของเรา นะ
ก็คือจะทำบ่อนแข่งทำออนไลน์แข่งทำธุรกิจฟอกเงินแข่งสามอย่างนี้
ประมาณนี้แหละผมว่าสมเด็จฮุนเซนก็เห็นแล้วแหละว่า อันนี้มันคือภัยคุกคามจากคู่แข่งรายใหม่ เพราะว่าถ้าคุณทักษิณทำขึ้นมาเนี่ยประเทศไทยเรานะครับอย่าลืมลูกค้าก็คือคนไทยนะ ก็ไม่ข้ามไปปอยเปตไม่ข้ามไปจุบโกกี ไม่ไปพนมเปญละก็เล่นมันแถวแถวชลบุรีคลองเตยนะตั้ง10แห่งทั่วราชอาณาจักรภูเก็ต จะบินไป จะต้องมาปอยเปตหรือว่าจุบโกกีไป ช่องสายตะกูไปทำไมอ่ะก็เล่นในเมืองไทยก็ได้เล่นออนไลน์ก็ได้ นะ
อืม
ทีนี้ การที่ ประเทศไทยมีแนวโน้มจะเป็นคู่แข่งเนี่ยน่าจะทำให้ สมเด็จฮุนเซนเนี่ยโกรธที่สุดนะในสายตาผมก็เรียกว่า threat of new entrants นะครับ ซึ่งไมเคิล อี พอตเตอร์จาก Harvard Business School ก็บอกว่าไอ้เนี่ย มันมีวิธีการที่จะ ทำให้ คู่แข่งรายใหม่เข้ามาไม่ได้เยอะแยะนะครับ วิธีหนึ่งก็คือการทำลายคู่แข่ง หรือกระทั่งซื้อคู่แข่งหรือกระทั่ง ใช้วิชามารทำลายคู่แข่งผมก็เอ๊ะหรือว่าสมเด็จฮุนเซนกำลังจะใช้วิชามารทำลายคุณทักษิณว่าจะเข้ามาเป็นคู่แข่ง คือการเมืองไม่มีมิตรแท้ไม่มีศัตรูถาวรนะฮะ แต่ว่าการที่ไม่มีมิตรแท้ไม่มีศัตรูถาวรเนี่ยนะครับ ผลประโยชน์ขัดกันก็บรรลัยนะฮะ ที่คบกันมา30ปีเนี่ยนะฮะถึงจะแค้นสุดขีดสุดใจบอกว่าจะจำไว้จนวันตายเนี่ยนะครับ ก็ ไม่เป็นไรถ้าผลประโยชน์ลงตัว นะแต่วันนี้เองเผยอมาวัดรอยตีนกู จะมาเป็นคู่แข่งกูจะมาทุบกระเป๋ากูจะมาฉีกกระเป๋ากู มึงอย่าอยู่เลยไอ้ทักษิณ สมเด็จฮุนเซนก็อาจจะรำพึงเบาๆอย่างนั้น นะซึ่งผมคิดว่ามีความเป็นไปได้สูงมาก
ต้นอยากไปสมัครงานบริษัทอะ ต้นอยากมีรถ ต้นอยากมีบ้านหลังใหญ่ๆ อาจจะได้สบายด้วย ขอโทษนะครับคุณลูกค้า
กระจอกยังไม่พอ แถมยังโง่อีกนะเนี่ย ความรักของเราอะ
โอ้ยไอ ต้นไม่อยากอยู่แบบนี้แล้ว ต้นอยากสบายอะไอ